โอ้ยนอนดงนอนป่าเนี่ยมัน คือพ่อสมัยเป็นบ่าว กี่ก็มานอนยิงหนูอยู่แถวนี้แหละพ่อสางเอ้ย
เออ เออ
ถ้าเดือดบ่มอเดี๋ยวนี้
อืม
แต่ละหนูเอาไปใส่ละหนูหั่น
ฟังอีกพูดละ
เออกันมอเดือดเดี๋ยวสิจัดการลกคน
เออ
เฮ้ยหลาเอ้ย ตำเครื่องเด้อ เออใส่ตะไคร้หลายๆใส่บักพริกหลายๆกระเทียมมัน
จ้า ได้เลยจ้า
เดี๋ยวคั่วหนูแล้วเอามาคั่วใส่กันให้มันหอมแล้วก็ พอมันหอมแล้วปั๊บเราก็น้ำมาหยอด น้ำหยอดแล้วจังเอาผักมาใส่ เออสูตรนี้หอมเลยพ่อใหญ่สัง
เออแม่นแม่นแม่น
เออเพราะว่าสิไปออมโลดได้หนูหั่นกันคันเฮาบ่คั่วซะก่อนนั่น
เออ ต้องขัวซะก่อนเนาะ
เออมันคันบ่คั่วซะก่อนมันนั่นเข้า
แม่นแม่นแล้ว
เอออันนี้จำจากสูตรเขาเจ้ามาดอก เพิ่นบอก
คันบ่
อันขายแล้วบ่ยางเจ้าหั่น
ขายแล้วเด็สองหมื่นสองนี่ล่ะ
โว้ งวดละสองหมื่นเดือนนึงก็สี่ห้าหมื่นหมดตัว
เออ เออ
ให้ก็เงินเดือนพอเนาะ
เออ
<laughs> เพิ่นเงินใส่ตัวเจ้าเนาะ
โอ้ยขายได้นั่น ขายแล้วก็บ่ได้ใส่ดอกส่งให้เล็กน้อยเขาไปปูกระเบื้อง ก็จะไปปูกระเบื้องพุ่นละ
ไหนล่ะ
พุ่นแล้ว
โอ้สงครามฟัง
เออ
ปูก็บ่เอาคือว่าปูแล้วแต่งวดก้อนนั่น
เออ เออมันมีทั้งทั้งหน้าทั้งหลังพร้อม ทั้งหน้ากับปูอยู่ยังทั้งหลังนี่แหล้ว
ห่วย โอ้ปูพัฒนาอีก
เออ
โอ้คือจะปูเขาแต่ว่า
ทั้งหน้าทั้งหลังอะไร
โอ้ออกทั้งหน้ากับปูทั้งหลังกับปู
เออ
อันแบบว่าจอดรถหน้าทางนี่บ่ได้เหยียบดินเลย
ไม่บ่ได้เหยียบแล้ว
เอายางกระเบื้องเข้าไปเลย
ย่างกระเบื้องเข้าไปเลย
อ่าเดี๋ยวปะน้าบอกอีละ <laughs> โอ้ปูโพดปูเกินแต่ว่า เอาปูร้อยละเพื่อจะสั่งระเบิดกันหรอก อันแล้วเฮือเจ้าปูระเบิด
บ่แล้ว
แล้วได้ปูอยู่
เออ
โอ้ปูทั้งปูก่อน
ปูทั้งพุ่นก่อน ว่าจะข้ามไปอยู่พุ่นละ
เออโอ้ที่คำไปพุ่น
เออ
ห่วย นี่โครงการจะไปอยู่พุ่น
ว่าอย่างสั้นละ
เอาไปจะกรีดยางสิ
ให้ลูกน้องกรีดโลละ
โอ้ลูกน้องกรีด
เออ
โอ้ยบ่ยากคือว่าแหละเนาะ
เออ
โอ้ยว่าแต่มียางให้เขากรีดเล็กหน่อย โอ้จะมาเก็บเงินเอา
เออ
โอ้ยมันสบายที่เจ้า โอ้ผมมีโครงการไปอยู่พุ่นบ่ได้แท้เนาะเพิ่นเลย ส่งเงินข้ามฟังเนาะ <laughs> โอ้ยผู้สาวข่อยก็เขาก็ขออยู่ดอกกันเงินก็ได้แต่ว่าข่อยบ่มีให้เขา เออบ่คือเจ้าเนาะเจ้าสวนยางหลายเนาะ เอาไปสิไปกินเราเป็นหมู่ข่อยซะบัดนี้
โอ้ยสิมาล่ะแม่
โอ้ขามาค่อยๆขามาเอา
เออค่อยๆขามาเอา
เอาขันแล้วแล้วก็จังมาเอาหนูมาลวกเด้อเนี่ยมันสิเดือดมันเดือดไปนี่
เออเดือดแล้วเดือดแล้ว
โอ้มันเดือดแล้วเด้อนี่
เดือดแล้ว
เอ้ยตำเครื่องได้หลายเอ้ยตำเครื่องเด้อ
จ้า ได้เลยจ้า ได้เลยจ้า
ไม่ ไปไงสาง
เออ
ไอ้หยังเลยเนี่ย
ไม่กินเรานี่แล้ว
เอากินแล้วจะมากินผู้เดียว
ว้ายกูบอกกุ้มใจเว้ย
โอ้ยแล้วบ่เอิ้นหมู่เอิ้นพวกเนาะพุ่นน่ะหมู่ผู้สาวเขากินตึมๆในบ้านพุ่นน่ะ
อืม เออแม่นอยู่แม่นอยู่
จังออกมาหยังออกมาเมืองสวนบ่
ออกมาเบิ่งสวน
โอ้ยเนาะเอายองยองยองสิพาไปกินในบ้านพุ่น
เออ
เฮ้ยสาง นี่ข่อยถามเจ้านี่ อันข่อยได้ยินแต่พ่อใหญ่บุญเพิ่นเว้าสู่ข่อยฟัง ว่าผู้สาวเจ้าอันที่ว่าเจ้าสิหนีไปอยู่น้ำเขาข้ามไปอยู่น้ำเขาหั่น เขาหนีเมื่อบ้านแม่นอีหลีตี
แม่น
เอ้า
แม่นอีหลี
เขาบ่บอกเจ้าตี
ได้แต่เบอร์โทรได้อยู่
โอ้ได้แต่เบอร์โทร
เออ
เจ้าโทรไปเซ็น
โทรไป
เออเขาบ้านไหน
โทรไปมันเป็นเบอร์โทรของโลงศพ หมองขายศพ
โอ้ย กินลงศพ
เออ
ของขายลงศพมัน
เอ
เว้ยเขาตัวเจ้าดอกคัน
อย่านแม่นแม่นแล้วบ่
แสดงว่าเขาตัวเจ้าเด้คัน มันจริงใจต่อเฮานี่ยามมันสิเมื่อมันก็ต้องบอกเจ้า
เออ
อันนี้มันบ่บอกมันบ่
บ่
โอ้ย บ่ต้องเสียดายดอกผู้สาวหั่นหาเอาไม่มีแต่คนงามๆ
ข่อยบ่เสียดายดอกกันผู้สาวน่ะข่อยเสียดายเงินมอเตอร์ไซค์ก็ซื้อให้หกหมื่น
มอเตอร์ไซค์ก็ซื้อให้ติด
เออปูกระเบื้องกับปูให้
เออ แล้วหมด
เบิด
โอ้ยของอยู่ของมาท่านได้ปูอยู่
บ่
ห่วย โอ้ยเนาะจะได้เนาะ
สวนยางข่อยก็ขาย
โอ้
เออ
ห่วยมาสร้างว่าติเนาะเฮ็ดเนี่ยเอ้ยมากินเหล้าผู้เดียวซะบ่
แม่น
โอ้ยเสียใจจะไปหากินเหล้าจังซั่นเรานี่ต้องกินละม่วนเถิดว่า อันนี้ กินอกหักโอ้ยบ่แม่นดอก
โอ้ยคนอกหักเนาะ
ไอ้สาง เขาเจ้าว่าเฮาอกหักเฮาเสียใจนี่ เออจะไปให้ให้เขาเห็นได้ เออเพราะ
เออ
เออผู้แสบผู้สาวเขาสิสมน้ำหน้าเฮาตัว
เออ
อ่าเขาหนีจากเฮาเขาเฮ็ดให้เฮาอกหักเฮาเฮ็ดให้เฮาเสียใจเออเฮาอย่าไปแสดงอาการให้เขาเห็นเขาสิหัวขวัญเออนั่งยิ้มนั่งหัวถึงตัว
หัวจังไดคนเสียใจก็รอเนาะ
โอ้เสียใจก็ ทำท่าหัวก็ได้ตัวเนาะอุ้ย
หัวก็สิหัวแบบทำนองเสานั่นแหล้ว
เอา หัวจังไดเนาะหัวทำนองเศร้าบัดนี้
ทั้งหัวทั้งไห้นั่นแหล้ว
ว้าย โอ้โหห่วย หัวทั้งไห้จังไดเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> โอ้ยหัวแต่ได้ยินเนี่ยทั้งหัวทั้งไห้โอ้หัวทำนองเศร้า
แม่นแล้วประมาณ
โอ้ยทั้งหัวทั้งไห้ก็มีบัดนี้พี่น้องเอ้ยหัวจะได้ยินนี่ล่ะ โอ้ยมันเหลือหลายปานนี้เดี๋ยวนี้ เฮ้ยเหลือหลายฟังยกคนหมดก็สิพาไปเล่นสาวในบ้าน
เออ
นี่ให้เจ้าลืมเรื่องเงินเก่าๆ เออผู้สาวในบ้านบวยมีแต่คนงามๆมีแต่นมใหญ่ๆ
ว่าเอายังไปเอาซาเล้งนี่บ่ไป
เว้ยซาเล้งไปยังไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไป เฮากินเหล้าเมาแล้วมันนั่นหางเทียมันลืมรถลืมล่ะเห็นบ่ข่อยไปเสียผมบ่ได้เอารถไปจักเทื่อเด้
เออ
เออมันอยู่กับปากเฮา เออเฮาเว้าดีนี่เขาก็ไปส่ง เออจากไปใส่บอกให้เจ้า เออเว้าให้คนสนับสนุนก็ได้
เออ เออ
เออเว้าให้คนไล่ขากันอยู่น้ำปากนี่แหละ
ว่า
เพราะฉะนั้นจะไม่ต้องห่วงไปกับข่อยหั่น เอาแต่ปากไปส่วนตีนเฮาไปหาเอาทั้งหน้า
ว่า
เอออยู่แถวหน้าห้านแห่งหลายตีนหั่น
เออ
เออมีทุกขนาดเลยตีนน้อยตีนใหญ่ ไปบ่เล่นซื่อดอก เฮ้ยไปไปยกกันหมดก็สิพาไปเล่นเสา
โอ้ยเออ
มันหนีไปก็หาวไม่เฮานี่ผู้ชายเนาะ
เออ
เฮ้ยผู้สาวน่ะมันจะเอิดสิอยากแล้วนี่ แต่ว่าเล่นสาวมันได้ใส่เงินเด้เจ้าเหลือหยังบ่น่ะสวนยางก็ขายแล้วบัดนี้
เออ ว่า เออขายแล้ว
เหลือหยังบัดนี้
ยังจะหน้านั่นแล้ว
โอ้เหลือแต่หน้าเท่านั้นห้วยขายหน้ารวยแล้วบัดนี้
ว่า
มันต้องขายหน้าเด้เพราะว่าเล่นสาวมันได้ใส่เงินเด้คันบ่มีเงินเขาบ่เว้านำเฮาได้
เอาอย่างสั้นบอก
เออไปเอาของท่านตัว จะพาไปกินเฮือนผู้สาวดูไว้สาวไม่ห้างเลย
เออ
เออมันหนีไปก็ย่างหัวมันแล้วก็สิร้องเพลงให้ฟัง
เออ
เพลงของอาจารย์อุดอารมณ์ดี แต่งไว้โอ้ยมันเข้ากับชีวิต้เจ้าเลยเจ้าอยากฟังบ่นี่
โอ อาจารย์อุดอารมณ์ดีนะเนาะเออเพลง
เออ สาวเล่าตัว
เออสาวเล่าตัว
เออ
เออ
เอาเจ็บปวดลวดลาวเมื่อถึกสาวลาวมาหลอกปานว่ามวยถึกนก ถึกสาวลาวหลอกจนนอนป่วย อายเพิ่งได้หูถึงเที่ยวมาดูกะแพ้คนรวย เขาได้เจ้าไปคนสวย ย้อนเขารวยทุ่มเทเงิน ทองโอ้ยอันที่พูดเดี๋ยวไป
เสียงคือดีใช่ปะ
มันคือเขาชีวิตเจ้าข้างแท้พระยี่สัง
เออแม่นแม่นแม่น
โอ้ย
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แล้วมันคือแต่งถือฮะ
อืม
ฮะเสียงเพลงอยู่ใส่พระยี่สัง
โอ้ยคุณแล้ว
เจ็บปวดรวดร้าวมาถูกสาวลาวมา หลอกปานว่ามวยถูกนกถูกสาวลาวหลอกจนนอนป่วย อายเพิ่งได้หูถึงเที่ยวมาดูกะแพ้คนรวยเขาได้เจ้าไปคนสวยย้อนเขารวยทุ่มเทเงิน ทอง อายนั่งกอดเขาฟังเขาเว้าเรื่องเจ้าสู่ฟัง เรื่องที่เธอคอยปิดบังอายได้ฟังต้องนั่งเศร้ามอง สิจำเอาไว้ยามฮักผู้ใดสิไปคอยส่องเหลือใจอยากให้อยากห้องสั่งหอดเจ้าของที่เพ้อฝัน หัวทำนองเศร้า นั่งเว้าผู้เดียวปานบา สั่งหอดสาวสา สาวดาสาวนีสาวจันสาวเปิ้นสาวก้อยสาวนิดสาวพลอยสาวน้อยปากสันต่อไปสิได้เลิกฝันให้จบกันแค่วันนี้เด้อ เจ็บปวดรวดร้าวย้อนสาวลาวคนสวย อ้ายกลายเป็นคนสวยยามคนรวยเพิ่นมาเสนอ หัวทำน้องเศร้าหมดคำสิเว้าสั่งเจ้าแล้วเด้อ ต่อไปสิบ่ได้เพลอยามใดเจอ อ้ายสิบ่ได้ ถาม หัวทำนองเศร้า นั่งเว้าผู้เดียวปานบา สั่งหอดสาวสา สาวดาสาวนีสาวจันสาวเปิ้นสาวก้อยสาวนิดสาวพลอยสาวน้อยปากสัน ต่อไป สิได้เลิกฝัน ให้จบกันแค่วันนี้เด้อ เจ็บปวดรวดร้าวย้อนสาวลาวคนสวย อ้ายกลายเป็นคนสวยยามคนรวยเพิ่นมาเสนอ หัวทำน้องเศร้าหมดคำสิเว้าสั่งเจ้าแล้วเด้อ ต่อไปสิบ่ได้เผลอยามใดเจอ อ้ายสิบ่ได้ ถาม
ไอ้สางแฟนนี่มันคือเขากับชีวิตเจ้าแท้
โอ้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  ยแมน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 
โอ้ย
สาว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
You can tell me anything.
ว่าเจ็ดไงจะยังได้คำ พอบองกระเทียมรับโคใจฟังฟังงานงานก็มี